สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Sunshiro Channel นะครับ วันนี้ซันชีโร่จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่สวนของตาตาพี่พริกแกงกับน้องพะแนงนี่เองครับ อยู่ที่แม่ออนเชียงใหม่นี่เองครับ ที่นี่ค่อนข้างร่มรื่น มีกิจกรรมให้ทำมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการดำนา เดินลุยน้ำนะครับ ไปเล่นน้ำตกเล็ก ๆนะครับ แล้วก็จะมีการเล่นเรือครับ จากนั้นเราก็จะไปกินลำไยที่บนยอดต้นไม้ครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง Sunshiro Channel ไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย
โอ้น้ำตก เดินย้อนตามน้ำไปเลย
พ่อกำลังดูหินที่นี้อยู่
ไปเลย
กิจกรรมแรกหลังจากที่เรามาถึงก็คือ การลุยลำธารเล็ก ๆ ตรงนี้นะครับไต่ขึ้นไปเพื่อไปหาฝายหินเล็ก ๆ ข้างบนนะครับ มาดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้าง
สวัสดีชาว Sunshiro Channel
<laughs>
เดินไปสุดเลย
สุดเลยเป็นน้ำตก
ล้ม
วายอุ้ยมีเลือดเลย โอ้ได้เลือดด้วย แต่ไม่เป็นไรนิดเดียว มันเป็นรอยช้ำลูก
ไม่ใช่ค่ะแมงมุมกัดค่ะ
เอาเหรอ
หายไปเลย
วายแมงมุมกัดไหนเราไปดูแมงมุมเลย
แมงมุมตัวใหญ่มาก
โอ้ ค่อยๆเดิน โอ้โห
ใหญ่มาก
ค่อยๆนะ มันลื่นแต่กี้พี่พลิกลงไปแล้วหนึ่งคน เอาเท้ากระแทกหินแตกเลย เลือดไหลด้วย
ตรงนี้ด้วย
ใช่ ค่อยๆเดินมา
ได้รองเท้า
เออรองเท้าลอย
มี spider จริงด้วย
จ้า spider เหรอ
โอ้โห เดินยาก
นี่ไงเจอน้ำตกแล้ว โอ้โห ไหนดูสิฉี่ในรองเท้าเนี่ยนะ
อะไรมีรองเท้า
น้ำลูกไม่ใช่ฉี่ ข้างบนเป็นไรอ่ะ โอ้ดูข้างบนดิ ข้างบนนี่แม่น้ำ
โอ้โหลึกมากเลย นั่งมือ
จะเป็นน้ำตกเล็กๆ
โอ้น้ำ
โอ้น้ำ ฉี่เต็มเลย โอ้น้ำเย็นมากเลยนะ
นี่คือฉี่ของหนูค่ะ
โอ้ฉี่เต็มถ้วยเลย
อย่างนี้เหรอ
โอ้นี่ทรายเต็มเลย
ขอลองจับได้หน่อย
จับได้เลย ทรายนี่ไหม โอ้ มีน้ำปิ้งบนใบบัว
เปียกเลย
เฮ้ยใบบัวไม่เปียกจริงๆด้วยดูสิ
จริง ๆ มันคือใบบอนนะครับ ไม่ใช่ใบบัว
นี่ไงน้ำอยู่ในนี่
ขอไปข้างหน้าหน่อย
เดี๋ยวเราจะกลายเป็นโตโตโร่นะ
โตโตโร่
โตโตโร่
หนูขอค่ะ
ดุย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  น้ำใสใจจริง
กิจกรรมต่อมาก็คือการลงไปปลูกข้าวดำนานั่นเองครับ
ว้าว โอ้โห โอ้โหลงมาแล้ว นี่ไง โอ้โหลงมาแล้วสอง ลงมาแล้วสาม ลงกันมันมากเลย ดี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  ไรอ่ะเพื่อน เนี่ยเขาปลูกข้าวปลูกอย่างนี้ดูสิระยะห่างแค่ไหนนะ
1 เมตร
30ไม่รู้พูดไปไง
20 เซน
25 เซน25 25 เซน
25 เซน อ่ะลุยเลยเลียงไปเลย อันนี้ใกล้ไปหรือเปล่า
นี่มาทางนี้ลูก
ให้น้องด้วยพี่
อ่ะซันปีโป้อ่ะ
ไม่ดึงแม่ลูก
จัสมินยังไม่ชินกับโคลนที่ติดที่เท้านะครับก็เลยจะร้องนิดนึงครับ
นี่ตามนี้
นี่เห็นไหมหนึ่งต้น
หนึ่งต้นถอยหลังลูกเวลาเหยียบจับแบบนี้ จุ่มลงไป
แล้วก็ลึกไหม
ไม่ต้องลึกประมาณหัวแม่โป้ง
หัวแม่โป้ง
ปึ๊บโอ้กินไว้เลย
ปูดเลยนะ
อืด
โอเคเอาแล้ว
อืด
ต้นจะตาย โอ้โห มีนปลูกให้ลุงหนึ่งดูสักลูกด้วย อยากลงไปใช้นิ้วโป้งยังไป เขาเปล่าเลยเหรอ เพราะเดี๋ยวหญ้าล่างมันก็จะงอกลงไปเองใช่ไหม
แบบนี้ทำสลับมาสลับโยนนะเพื่อน
นะ
มันลงแน่นอน
เอาแบบนี้สลับโยนเลยอ่ะ
ใช่
ไหนลองโยนดิ
นี่โยน
โอ้โห one two
ถอยหลังลูก
แปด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 
ลุงเข้าไปเลย
ลุงเข้าไปเลยเหรอ อู้ลงไปลึกมากเลย โอ้ย จะอ้วกจะอ้วก เฮ้ยใครโยนมาเนี่ย เฮ้ยโยนมาอีกแล้ว เอาละมาเหรอ ไหนโยนนี่ ปิ้วโอ้ยลงถังเลย โดนซันปีโป้พอดีเลย จึ๊ก จึ๊ก
ซันนะป้าเดี๋ยวซันจะโยนไปให้ดู
อุ้ยตักนี่เลยนี่
ละซันก็ตั้ง
โอ้ อู้ลงมาอย่างนี้เลยนี่
จะทำให้ดู
โอ้ยซัน
โอ้โหได้เยอะมากเลย
อย่านะรีบเลย
โอ้โห
กิจกรรมต่อไปเราก็จะไปพายเรือเล่นกันเองครับ ไปดูกันว่ามันจะสนุกแค่ไหน
โอ้โหกำลังตักน้ำออกจากเรือด้วย มันต้องตื่นเต้นที่สุดแน่เลย
เขาแล้วเราลอดใต้สะพานไงน้ำมัน
ลงฮะ
ซันอยากพายซันอยากพาย
อันนั้นจิ้มจิ้มจิ้ม
ซันชิโร่ขับเรือเป็นวงกลมเลยครับ หมุนอยู่กับที่
พี่แกงต้องพายข้างเดียวพี่แกง ต้องพายข้างเดียว อย่างนั้น
ต่อไปเราไปเร่ง speed กันปู้ จากนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เราเจองูนั่นเองครับ โอ้ทุกคนรีบโดดขึ้นแทบไม่ทันเลยครับ
โอ้ยเนี่ย
ต่อไปเราก็จะมาเดินเที่ยวบนยอดต้นไม้นั่นเองครับ นี่ที่นี่มีทางเดินให้เราอยู่บนยอดต้นไม้ สามารถเด็ดกินลำไยได้เลยนะครับ
ลำไยภาษาอังกฤษอะไร
เจอนะ
เสียตังค์เลยว่ะ
กินจากยอดต้นเลย
นี่
โอ้มาเด็ดมาอีกแล้วลูกเบ้อเร่อเลย
เฮ้ยกินเยอะเลยไอหรือเปล่า
ซันพอแล้วลูก
ไม่เป็นไรฉันไม่ไอแล้วฉันหายแล้ว
ซันชิมไหม ซันอยากชิมไหมซันอ่ะ ซันเดี๋ยวตกอันนี้
กัดเลยนะเนี่ย
เออตก
วิธีกินนะ ใส่ไปเลยนี่เลย เอาเปลือกออก
แล้วเม็ดกินเข้าไปทั้งเม็ด
เดี๋ยวตกมีเล้าไก่แล้วก็มีลูกไก่
ไหนไปดูสิ
เลย
นี่มีไก่
แม่
ไก่ฝักไข่อยู่แล้วตอนนี้มีลูกเจี๊ยบแล้วตัวนี้มีลูกเจี๊ยบแล้ว
พอค่ำก็ได้เวลากลับบ้าน ทางเดินมันช่างสวยงามอะไรเช่นนี้ครับ ตอนขากลับเนี่ยตาตาพี่พริกแกงกับน้องพะแนงก็เอาลำไยให้ไปคนละหนึ่งขยุ่มใหญ่เลยนะครับ กลับไปนี่ร้อนในแน่นอนเลยครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ ชอบคลิปนี้ของซันชิโร่ไหมล่ะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งซันชิโร่ Channel ไว้ด้วยครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บๆ